สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับชาว trickroom อีกแล้วนะครับ ในศึกโปเกมอน GYM Battle นะครับผม ฝั่งซ้ายเป็นคุณตูนนะครับ ฝั่งขวาเป็นพี่ยูนะครับ วันนี้มา sleeve สีแดงครับ ร้อนแรงกันทั้งคู่นะครับ แล้วเริ่มเกมนะครับ เป็นคุณตูนเริ่มก่อนครับ แล้วใช้เป็นโฮโอครับ ใช้ความสามารถติดพลังงานไฟ ให้กับโปเกมอนฮิบิกินะครับ แล้วผ่านเป็นพี่ยูได้โปฟินครับ จั่วมามือดีมาก แล้วเอาเป็นสปินโลตอมครับ สปินโลตอมกับตัวอะไรดี แล้วเป็นฮิโตคังงี้ครับ โอ้โห art บอกเลยว่า art นี้หายากนะครับ มาจากกล่อง 151 นะครับ ซึ่งทำมันน้อยนะครับ มันก็เลยมีราคาแพงนะครับ ฮิโตคังเงะ AR ตัวนี้แล้วใช้แฟนคอของสปินโลตอมครับ เลือกโปเกมอนธาตุไร้สีนะครับ เลือดไม่เกิน 100 นะครับ ขึ้นมือนะครับ ก็จะเลือกเป็นพวกโยโรโนสุคุโฮโอเอ้ยโฮโฮนะครับโอ้โหฝั่งนู้นก็โฮโอ ฝั่งนี้ก็โฮโฮนะครับ ชื่อคล้ายกันไปหมดนะครับ แล้วเป็นป๊อปโปเป็นใบสุดท้ายนะครับ แล้ว ฝั่งซ้ายนี่เต้นครับ โอ้โห น่าจะเต้นกบเกลื่อนความสิ้นหวังนะครับ แล้วติดจี้ไปที่เทเลปากอสแล้วหนึ่งใบบนมือเป็นอะไรครับ ที่จะใช้เป็นโฮโฮนะครับ ลงอีกหนึ่งตัวแล้วผ่านเลยครับ มา turn คุณตูนครับ โอ้โห จั่วได้เซยุครับ แทบช็อกนะครับถ้า turn แรกเป็นเซยุนี่จะได้ใช้นะครับ เพราะว่าเป็น support ที่สามารถใช้ใน turn แรก แม้จะเริ่มก่อนก็ได้นะครับ เริ่มก่อนนี่ก็ใช้ได้ เป็นความสามารถของ support นะครับ เราใช้งานวิจัยทิ้งไปเลย แล้วมาดูมือกันต่อครับ เหมือนบนมือนี่ก็จะไม่มีอะไรนะครับ มีเปไปหามยามาตีโอ้โหสองใบเลยครับ ซ้ายสุดกับขวาสุด แล้วจะใช้อะไร หยิบมา3ใบแบบนี้เหมือนจะเป็น Hyper Ball คิดหนักแล้วครับ เพราะว่ามือเล่นยากไปหมดครับ ขนาดใช้เป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ ก็เล่นจนมาถึงคู่ชิงได้นี่ก็ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้บิดหรือเปล่านะครับ แต่เข้ามาแล้วก็ต้องลุยกันต่อ เช็คมือไปเช็คมือมาครับตอนนี้ เพราะไม่รู้จะเอาตัวอะไรลงครับ เช็คนานนะครับตอนนี้ แล้วเหมือนจะเอาเป็น อะไรออกมา ยังไงครับเนี่ย เอาเป็นคาโบครับผม หรือเอ้ยยังไง ยึกยักครับเอ้ยเหมือนอยากได้นกเอานกมาก่อนครับ เพราะคิดว่า เทราปากอสน่าจะตี แขนเหล็กตายนะครับแล้วติดจี้ที่โฮโอนะครับ แล้วผ่านเลยครับผมเข้า turn พี่ยูครับ บอกเลยว่า turn ของพี่ยูนี่เป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โหมีทุกอย่างครับ ใช้เลยครับโยโนสุคุ ความสามารถนะครับหา เทรนเนอร์ได้2ใบนะครับ แล้วก็ ความสามารถจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อลงจากบนมือและมีโปเกมอนเทเลสตอลอยู่บนสนามฝ่ายเรานะครับเลือกเป็นไซยาโนกับลูกอมครับแล้วใช้ ไซยาโนครับผม เลือกเป็น อะไรบ้างครับบอกเลยว่าแสงมันแยงตานะครับ แสบตาทุกใบนะครับแล้วอ๋อเป็น พิเจียสนะครับใช้ลูกอมโตพิเจียสแล้วอีก2ใบนี่เหมือนเป็น ลิซาดอนหรือเปล่า ลิซาดอนกับ อะไรสักตัวนะครับ อาจจะเป็นนกจั่ว แล้วมักเสิร์ชมาจะหาอะไรครับ เหมือนจะอยากได้2ใบนะ เป็นลิซาดอนกับนกจั่วจริงครับ ถ้าอยากตี turn นี้นะครับต้อง เอาเป็นพงถ้ำใหญ่นะครับ พงถ้ำใหญ่แล้วก็ โปรฟินนะ แล้วก็ติดจี้ก็จะตีเป็น240นะครับ น็อก แขนเหล็กได้เลย แล้วเป็นพงถ้ำใหญ่ครับ นี่เหมือนจะไม่เอาโยโนสุคุนะครับ แล้ววางไปก่อนครับอ๋อมีโปรฟินอยู่บนมืออยู่แล้วนะครับ ลืมไปเลยนะครับ เลือกมาเป็น โยมาวรุกับ ฮิโตคังเงะนะครับ โยมาวรุนี่ก็ มาโตรอนะครับ เดี๋ยว turn หน้าโตเป็นปีระเบิดนะครับ ติดพลังงานครับแล้ว วางอีกหนึ่งตัวครับ ถ้าโจมตีของเทราปากอสก็คือตีตาม จำนวนโปเกมอนบน bench ฝ่ายเรานะครับตัวละ30มี8ตัวก็240 damage นะครับ ตีนะครับแขนเหล็ก หมดสภาพครับได้2ไพรส์นะครับ แล้วลง นกครับแล้วดันจั่วได้ งานวิจัยของศาสตราจารย์ โอ้โห เราใช้เป2ใบครับเก็บเป็น แขนเหล็กกับ โฮโอตัวเล็กนะครับอันนี้โฮโอตัวเล็กนี่เหมือนเขาจะเอามาตีคนในร้านนะครับเพราะว่ามีคนเล่น เด็กปูนะครับปูที่ EX ตีไม่เข้านะครับ แต่จริงๆก็สามารถใช้เป็นอีหวีได้นะครับที่เป็นปลาไฟนะ แต่ใช้ตัวนี้ก็ใช้จี้เยอะกว่าหน่อยแล้วต้องมีโปเกมอนเทเลสตอลครับแล้วตอนนี้เป็นเบนซ์8กดงานวิจัยไปได้ของเยอะมากแล้วลงโฮโออีกหนึ่งตัวแล้วมิว EX แล้วคาโบ จะลงอีกไหม เอา จะลงอีกหรือเปล่าครับ โอ้ติดจี้ครับ ให้กับโอกระป๋อง ฐานล่างแล้วใช้มิวจั่วหนึ่ง เหมือนจะยังไม่ได้ใช้ คิจิคิสึจั่วนะครับแล้วใช้ภาชนะครับทิ้ง Prism Energy ครับเอาพลังงานไฟ2ใบขึ้นมือแล้วใช้พลัง ความสามารถของโฮโอนะครับ ติดจี้แล้ว จั่ว3เลยครับ ต้องใช้ให้คุ้มที่สุดนะครับ เหมือนมือจะแย่นะครับแล้วลงเป็นลาติอาร์ครับโอ้โหลงเบนซ์8เบนซ์8ทั้งคู่นะครับแต่เหมือนฝั่งซ้ายจะยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ยังส่งไฟไม่ได้ครับแต่ส่งโฮโอไปตายก่อนครับ โฮโอตัวเล็กครับ แล้วไม่ต้องห่วงครับโหแล้วจั่วได้ฟูทูแล้วมักเสิร์ชเลยเหมือนจะใช้ เป็นบอสหรือเปล่า ต้อง search บอสนะครับโอ้โหแล้ว search เป็นบอสจริงๆครับ บอกเลยว่า ตอนนี้เหมือนเล่นรอตายนะครับบอสเป็นหน้ากากโอปองเอ้ยโอกระปองหน้ากากฐานลากนะครับ ขึ้นไปตีนะครับ แล้วยังไงต่อแล้วโตเป็น ลิซาดอนครับ ปกครองในชำระล้างนะครับก็ หาพลังงานไฟ สูงสุด3ใบนะครับ จากในเด็กติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบนะครับ ซึ่งแน่นอนครับติดให้ลิซาดอน2ใบครับผม และติดอีก1ใบให้ฮิโตคังเงะตัวข้างหลังนะครับ แล้วจังหวะนี้ จะทำอะไรอีกครับ อ๋อจะใช้ โยโรโนสุคุนะครับแต่ว่าจริงๆนี่ไม่ต้องรีบนะครับเก็บไว้ใช้ turn หน้าก็ยังได้นะครับ ตีไปก็ตายนะครับ แล้วตีเลยครับ240 damage ครับ โอปองหน้ากากฐานรากหมดสภาพนะครับผม แล้วคราวนี้กำลังคิดครับว่า จะเอาตัวอะไรขึ้นไปดีครับ แล้วมีเต้นนิดนึงครับเพราะว่า น่าจะไม่เอาอะไรแล้วครับ คิดครับคิด แล้วอุ้ยอ๋อ ตัว เทเลสตอนครับ ตายก็เลยทำให้เบนซ์แตกนะครับ ต้องทำให้โปเกมอนเหลือ5ตัวก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาขึ้นไปตรงตำแหน่งต่อสู้นะครับ เป็นอาราทีอาร์ขึ้นไปแล้วมาครับ เลชิลัมครับผมแล้วไปเลยครับ ไฮโบบอลครับแล้วเลือกมาเป็นกูเรนาม่าส่งไฟครับโอ้โหมาตอนนี้ ในตอนที่ไพ่อีกฝ่ายเหลือแค่2ใบนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าลิซาดอน รอตบนะครับได้ทุกตัวนะครับแล้ว จั่ว3ได้พลังงานสืบทอดเฮ้ยแล้วส่งไฟให้เลชิลัมครับ ตอนนี้เลชิลัมจะตีเป็นเท่าไหร่เนี่ย ตามไพ่นะครับ ไพ่ละ50ตอนนี้ก็ตีเป็น330นะครับบวกเบสตัวเอง130แล้วลิซาดอนขึ้นไปเลยครับ เทราปกอสหมดสภาพไปแล้ว ซึ่งถ้ามีบอสอีกใบก็ชนะเลยนะ เพราะว่าไม่ตีตัวที่มีพลังงานสืบทอดครับโอ้โหแล้วใช้บอสครับ <laughs> อีกฝ่ายบอกว่าเอากูเรนามาไปตีไหม เอ้ยยังไงครับยังไงครับเอ้ย เหมือนจะไม่ยอม เนี่ยเอาคิจิคิสึไปเลยครับเอาแอบพิจี้ครับเฮ้ย แง่ ขี้เล่นจริงๆนะครับตอนนี้โอ้โหแล้วตีเลยครับเรียบร้อยครับผม จบเกมครับผม
พี่ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่อง trickroom หน่อยได้ไหม